กราบสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับรายการที่จะมีการรวบรวมข้อมูลนะครับการซื้อขายเช่าหาพระเครื่องในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นพระหลวงพ่ออะไรวัดอะไรนะครับเราจะนำข้อมูลทุกอย่างนะครับมาทำสถิติแล้วก็เฉลี่ยราคาออกมานะครับเหมือนเดิมนะครับขอแจ้งอันดับราคานะครับเป็นเรทราคาเราจะไม่เจาะจงไปในราคาหลักมากนะครับเนื่องจากพระมีหลายสภาพนะครับไม่ว่าจะสภาพ 100% นะครับจมูกโดนหรือว่าผิวเปิดนะครับยังไงเราขออนุญาตนะครับบอกเป็นช่วงเรทราคานะครับเพื่อให้ทุกท่านนะครับมีเรทราคาการตัดสินใจเพิ่มเติมในการเช่าหานะครับวันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรฝากติดตามด้วยครับ รายการแรกของวันนี้ครับสมเด็จวัดปากน้ำรุ่นแรกปี 2493 เนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับรายการต่อไปครับเหรียญเจ้าคุณนอหลังเต่าบล็อกขยื่นปี 2510 เนื้อทองเหลืองมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นจนถึงหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับเตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี 2505 เนื้อโลหะผสมมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางๆครับรายการต่อไปครับเหรียญหลวงปู่ทิมห่วงเชื่อมพอขีดวัดละหารไร่ปี 2518 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นปลายจนถึงหลักแสนครับ รายการต่อไปครับเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่โคตรอุปี 2518 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นปลายจนถึงหลักแสนเช่นกันครับรายการต่อไปครับเหรียญพระพุทธบาทเกาะสีชังวัดสามปื้มปี 2435 เนื้อตะกั่วมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับรายการต่อไปครับพระมงคลมหาลาภคุณแม่บุญเรือนพิมพ์ใหญ่ปี 2499 เนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับรายการต่อไปครับพระปิดตายันยุ่งหลวงพ่อทับวัดทองเนื้อเมฆพัดมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นจนถึงหลักแสนกลางครับ รายการต่อไปครับพระปิดตาพาโชคหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองปี 2536 เนื้อฝาบาทมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางจนถึงหลักพันปลายครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับกิ่งหลวงพ่อโสธรวัดโสธรวรารามครับหน้าสรพงษ์ปี 2508 มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นๆครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ10อันดับพระเครื่องที่ทีมงานพระเครื่อง3มิติของเรารวบรวมข้อมูลมานำเสนอให้นะครับหวังว่าจะมีพระที่ถูกใจเพื่อนๆบ้างนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Facebook และ YouTube พระเครื่อง3มิติของเราด้วยนะครับวันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับต้องกราบลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ